สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชอบไก่นะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันศุกร์นะครับแต่ว่า มีการแข่งขันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าผม ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับไม่ได้ไป ร่วมเชียร์กับทีมงานนะครับ ของทีมงานมี ออกสองตัวนะครับแล้วก็ของเพื่อนผมออก หนึ่งตัวนะครับ ก็ เสมอไปหนึ่งนะครับ ชนะไปหนึ่งนะครับของ สอนำโชคขวาวการเกษตรนะครับ อ่าเป็น เมื่อวานมันจะเป็นคู่เอกนะ ก็ชนะไป ใน ยกที่สามนะครับตอนแรกก็คือเหมือนกับว่า จะเลิกแล้วนะครับเพราะว่าเหลืออีกประมาณสักสี่นาทีนะครับ เอาเขาเลิก ไปที่สามสิบ สี่สิบช่วงตัวนะครับชื่อมันเหมือนเลิกแล้วครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรนะครับ คือมันไม่มีแบบว่าทีท่าว่าจะ มีผลการแข่งขันนะครับพอผ่านไปประมาณ เสี้ยวเดียวนะครับอีกสี่นาทีเสี้ยวเดียวนะครับ เจอจังหวะออก ออกแข้งหน้าเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ช่วงนี้นะครับก็ นอนไปเลยครับหลับฝันดีไปเลยครับก็ ก็มีบางท่านที่ เอ่อเลิก สามสิบช่วงตัวนะครับ แค่เนี่ยครับโดนกันไปห้าสิบใบเทาเลยนะครับช่วงเวลาเสี้ยวนาทีโดนกันไปหลาย หลายคนนะครับส่วนส่วนผมเนี่ยมัวแต่ ไป เอารถไปซ่อมนะครับเนื่องจากว่าฝา ยางฝาสูบเนี่ย เขาหมดอายุนะครับก็เลยแบบไม่ได้อยู่ดูนะครับ ให้แต่ฝากน้องเขา ดูบัญชีแทนให้นะครับ ก็ ก็คิดว่าคงจะ เลิกกันไปนะครับไม่ได้คิดอะไรเนาะ น้องก็โทรมาแจ้งว่าพี่ครับ มีผลแล้วครับ ของเราโยนแข้งเปล่าเข้าไปเขาหลับเลยโอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่า คือมันเกิดขึ้นได้หมดนะ แล้วก็ตัวนี้นี่เป็น ลูกของเจ้า สุดใจนะครับของพี่ป๋องขวาวการเกษตรนะครับ เป็นไก่ที่ออกแข้งหน้าได้เข้าเป้ามากครับตัวนี้ ก็ สิบแปด มันมันสมะแบบเที่ยวสุดท้ายนี่สิบแปดนาทีหมายถึงพ่อของเขานะ นะครับแล้วก็ ไม่ถึง ก็จะหมดยกเหมือนกันก็ชนะเหมือนกันเหมือนกันเลยครับแล้วส่วนลูกเขาตัวนี้จะเป็นเจ้าแทนใจนะครับ สายของเขาดีพอสมควรนะครับก็จะติดสายของโกเซมที่ ที่ผมมีอยู่ครับก็เขาจะเน้นแผล เขาจะเน้นแผลแบบ นี่แหละครับเหมือนกันหมดนะครับล่างขึ้นบนนะครับเน้นแผลล่างขึ้นบนนะครับ ตามที่ผมได้เรียนไปนั่นแหละว่าผมทำแบบนี้นะครับ คือ บางทีแล้วคือผมมีความชัดเจนนะครับถ้า เพื่อนๆสงสัยก็ผมก็ประมาณนี้แหละครับ แผลตีเนาะเชิงชนก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเราชอบแบบนี้เราก็พัฒนาแบบนี้นะครับ แพ้ชนะมันเป็น มันเป็น มันเป็นเกมกีฬาเนาะเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าในเมื่อที่เราพัฒนาออกมาแล้วมันใช้ได้จริงนะครับเราก็พัฒนาแบบนี้นะครับอนาคต อนาคตไม่แน่นอนนะครับ บางทีเราตอนนี้เราทำแบบนี้อยู่นะครับไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตหรอกครับตอนนี้ณปัจจุบันเราทำแบบนี้แล้วเราประสบความสำเร็จ เราก็เดินทางสายนี้ไปนะครับเพื่อนๆส่วนใครก็ที่ชื่นชอบก็สอบถามมาได้นะครับ จะหลอกถามหรืออะไรก็ได้ผมได้หมดผมรักทุกท่านที่ชอบไก่นะ นะครับ ประมาณนี้แหละคือผมบอกเลยว่า ตำแหน่งนี้ดีมากเพื่อนๆเชื่อผมเถอะ ดีมากพัฒนาไปพร้อมๆกัน มือใหม่ก็ทำได้ไม่มีสายนะเพื่อนๆ ทำไปเราทำยังไงเดี๋ยวเราก็ทันเพราะว่าหนึ่ง ซุ้มทุก ทุกฟาร์มอ่ะเขาพัฒนามาหมดแล้วเพื่อนๆเพียงแต่เพื่อนๆเอาไปเติมเอาไปทำไม่ว่าเพื่อนๆจะ ไปจากแบบซุ้มฟาร์มไหน มันดีหมดแหละครับไม่จำเป็นจะต้องมาที่ผมเนาะที่ไหนก็ได้เหมือนกันหมดดีเหมือนกันเพื่อนๆนะครับ แต่ของผมก็ ย่อมยาวอยู่แล้วไม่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 ได้ไปสูงเกินไปถึงแม้ว่าต้นทุนเราสูงอย่าไปพูดถึงมัน ให้พี่น้องได้ไปพัฒนาได้ไปเลี้ยงชีพเนาะ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ก็คือ มาแจ้งข่าวว่าได้ออก ทำการแข่งขันเนาะว่าแล้วก็ อีกหนึ่งเออประสบความสำเร็จไปนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งของเพื่อนก็ เป็นพม่า พม่าสู้ไทยนะครับแล้วก็ ยกสามก็ นอนเลยครับพม่าตัวนี้ แข้งหนัก หนักเลยครับเราเล่นไก่แข้งหนักแต่ว่าตัวนี้เขา ตีเขาเขาเขาชอบบริเวณนี้ครับเพื่อน กด หัวล่าง ดีมากครับกดหัวล่างดี เอ่อแผลดีครับแผลดี มีออกชิ่งแต่ว่าเป็นไก่เดินเหมือนกันนะออกชิ่งบ้าง มีวิ่งล่อแล้วเข้ามา ออกแข้งหน้าโอ้แข้งหน้าดีครับ เอ่อเชิงเขารู้สึกว่าเป็นแชมป์อยู่สี่ สามสี่สมัยเลยนะครับอืมก็เก็บ ชัยไปได้ในยกสามนะครับ สุดยอดเลยเพื่อนๆพม่าตัวนี้ก็หลุดแล้วครับ มีคน มีเพื่อนๆเขาสอบถามมาเยอะนะคนที่อยู่ในเวทีแข่งขันเขาสอบถามมาเยอะเขาว่ามาจากไหนอะไรยังไงเขาเป็นยังไง ส่งต่อไหมอย่างเงี้ยครับแต่เขาว่าคงจะไม่ได้ส่งต่อเพราะว่าไก่เขา ไม่ได้ทำการแสดงแล้วก็ต้องรอรอเขาลูกถ่ายนะครับเพราะว่าไก่เขายังหนุ่มนะครับ ฝีเท้าดีนะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนแต่ผมก็ ไม่ได้หยิบสายนี้มานะผมชอบ พม่าเดินทำเนาะยังไม่ได้ทำสายนี้ นะครับแต่อนาคตอาจจะขยาย ขยาย ล็อกผสมเพิ่มนะครับเพราะว่าผมพื้นที่ผมเยอะพอสมควร นะครับมีทุนแล้วค่อยไปเติมเอานะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปรีบนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผม